ถ้าเรามีประกันเดินทาง เราก็เอามาเคลมของประกันเดินทางได้นะครับ ไม่เปลือง ค่าใช้จ่ายวงเงินของประกันสุขภาพส่วนตัวที่เรามีนะใครที่มีประกันค่ารักษาสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนผู้ป่วยในหรือว่าผู้ป่วยนอกด้วย ท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้นะครับว่าของท่านเนี่ยมีความคุ้มครองนอกอาณาเขตด้วยเจ็บป่วยที่ต่างประเทศของการเดินทาง สวัสดีวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ ก็ คนที่มีประกันสุขภาพ หรือว่าคนที่ทำประกันสุขภาพไว้ หรือคนที่กำลังจะทำประกันสุขภาพนะ ที่เป็นค่ารักษานะครับ ที่มีทั้งแผนเหมาจ่ายที่มีผู้ป่วยนอกให้ หรือว่าแผนตามรายการจะมีผู้ป่วยนอกหรือว่าไม่มีผู้ป่วยนอกก็ตามนะครับ ประกันสุขภาพเนี่ยจะมีความคุ้มครองการเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ เจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดฉุกเฉินที่ต่างประเทศของการเดินทางเนี่ยเขาจะมีความคุ้มครองให้นะครับภายใน 90 วันของการเดินทาง อันนี้นะครับ ถ้าใครไม่ทราบก็ทราบไปด้วยนะครับ ก็คือเขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือว่า บริษัทให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเฉพาะค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินที่เกิดขึ้นภายใน 90 วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่เดินทางเท่านั้นนะฮะ โดยบริษัทจะให้ความคุ้มครองการรักษาพยาบาลดังกล่าวสูงสุดนะครับ ไม่เกิน 90 วันนับตั้งแต่วันเดินทางนะครับทั้งสองแผนเลยนะครับ ถ้าเป็นของไทยเอ็กซ่าก็จะเป็นไอเอต้ากับแผน MEA Extra นะครับ ค่าห้องตามรายการที่เราเลือกนะครับ อันนี้ ที่ผมมาบอกก็คือว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบ ใครที่ชอบเดินทางบ่อยๆ อาจจะ วางแผนไม่ถูกนะครับว่าจะ ทำประกันแล้วเนี่ยกรณีเราชอบเดินทางบ่อยๆ แล้วเราจะได้ความคุ้มครองไหมถ้าเราเข้าใจว่าประกันของเราเนี่ยมีความคุ้มครองการเดินทาง เราก็สามารถที่จะเคลมได้นะครับ เกิดไปเจ็บป่วยที่โรงพยาบาลนะครับ เราสามารถเก็บหลักฐานเอกสารค่าใช้จ่ายใบรับรองแพทย์ รายการการรักษานะครับ การเจ็บป่วยต่างๆ อย่างละเอียดนะครับ ขอมาให้ครบเลยนะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะครับย้ำนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะถ้าไปประเทศที่แบบ เขาออกเป็นภาษาท้องถิ่นเนี่ยขอภาษาอังกฤษมาด้วยนะครับ เพราะว่าต้องเอามาตั้งเบิกเคลมที่ บริษัทที่ ไทยนะครับ บริษัทประกันที่ไทยนะครับนะฮะ แล้วมีคำถามต่อมาว่าเอ้าในเมื่อเรามีประกันสุขภาพแล้วเนี่ย เราเดินทางต่างประเทศ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำประกันเดินทางแล้วสิเดี๋ยวครับ ประกันสุขภาพเราคุ้มครองแค่สุขภาพการเจ็บป่วยแล้วนะ คุ้มครองตัวเราอย่างเดียวนะครับ ส่วนประกันเดินทางที่เป็นของบริษัทประกันวินาศภัยนะ คุ้มครองทรัพย์สินและบุคคลภายนอกด้วย มันต่างกันนะครับ อันนั้นอ่ะซื้อไว้ก็ดีนะครับเนี่ยฮะที่เป็นแผนนะครับ อันเนี้ยผมยกตัวอย่างของแอซ่าเนี่ยครับ คุ้มครองนะฮะเขาก็คุ้มครองบุคคลภายนอก คุ้มครองทรัพย์สินเราสูญหายหรือเสียหาย หรือว่าคุ้มครอง flight delay หรืออะไรก็ตามที่กระทบต่อ ความเสียหายของเรานะครับ ตามเงื่อนไขตามแผนนะครับ ตามแผนแพ็กเกจที่เขามีให้เลือกนะครับ ค่ารักษาก็ส่วนค่ารักษานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็มีคุ้มครองที่เป็นค่ารักษาการเจ็บป่วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็ความเสียหายต่างๆ ที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่ง มันจะแตกต่างกันจากตัวประกันตัวนี้นะครับ มีคำถามนะ หลายคนถามมาว่าเรามีประกันสุขภาพ ถ้าไปเจ็บป่วยที่ต่างประเทศเนี่ย จะเดินทางบ่อยๆอ่ะ บอกว่าคงไม่ต้องทำประกันเดินทางแล้วสิไม่เกี่ยวกันนะครับทำไว้นะครับเพื่อมันมีเงื่อนไข ไม่เหมือนกันความคุ้มครองสุขภาพก็คือสุขภาพของเราอยู่แล้วคุ้มครองเหมือนในไทยนะครับ เจ็บป่วยตัวแต่ไม่ได้คุ้มครองคนอื่นนะความเสียหายจากเกิดจากคนอื่นอันนี้ต้องแยกนะครับต้องแยกนะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับแต่ทราบไว้ก็ดีนะครับว่าอย่างน้อยนะเราเกิดเราไปปุ๊บเนี่ย เราวางแผนได้ครับว่าการเจ็บป่วยครั้งนี้ เราจะใช้สิทธิ์เคลมตัวไหนดีระหว่างประกัน เดินทางกับประกันสุขภาพที่เรามีถ้าเรามีประกันเดินทางเราก็เอามาเคลมของประกันเดินทางได้นะครับไม่เปลืองค่าใช้จ่ายวงเงินของประกันสุขภาพส่วนตัวที่เรามีนะครับเผื่อตัวนี้ใช้รักษาโรคอย่างอื่นที่เราต้องรักษามากกว่านี้เป็นวงเงินหลายแสนหลายล้านนะครับผมยังไงก็อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะรายละเอียดของประกันสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพส่วนตัวดูแลเราอยู่ที่ไทยนะครับหรือว่ากรณีเดินทางต่างประเทศนะฮะหรือว่าประกันเดินทางก็สอบถามได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะความคุ้มครองจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำนะครับแล้วก็โรคที่จะคุ้มครองไม่ใช่โรคที่เราเป็นมาก่อนนะครับหรือเป็นมาก่อนก็ต้องรักษาหายรักษาหายแล้วแถลงไปเขารับทราบแล้วเขารับความคุ้มครองให้เราถือว่าเยี่ยมครับก็ถือว่าโชคดี สงสัยข้อมูลสอบถามเข้ามาได้ครับ